สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ damp ในส่วนของตัวหลังคาตรงนี้นะครับนะ เราก็ได้ทำการถอดเจ้าตัวพรมนะครับของตัวบุหลังคาออกมานะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างนะครับภายในของเจ้าตัว body รถนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda นะครับ CX-5 คันนี้นะครับตัวโครงสร้างนะครับก็จะมีคานมาให้ค่อนข้างหลายตัวนะครับนะ เนี่ยครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับสำหรับมาตรฐานของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับทำการซีลเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความยึดเกาะระหว่างเจ้าตัว body รถกับตัวคานนะครับให้มีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับแล้วเราค่อยทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับในส่วนของเจ้าตัวนะครับที่เป็นรางๆตัวนี้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวถุงลมนะครับเราจะเว้นไว้เหมือนเดิมนะครับเราจะ damp ในส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนะครับของตัวหลังคา body นะฮะนะครับเดี๋ยวจะ damp หมดเลยนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเราจะทำการนะครับเห็นไหมครับ เราทำการใช้ยิงซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับเพื่อเสริมโครงสร้างเจ้าตัว body รถนะครับกับตัวคานนะครับให้มีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับเราจะยิงอย่างนี้นะครับทุกแนวเลยนะครับเห็นไหมฮะและดูฮะดูการยึดเกาะได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนตัวหลังคานะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งได้นะครับเราจะต้องทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับค่อนข้างหลายชิ้นเพราะฉะนั้นในการติดตั้งแผ่น damp นะครับเราจะเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับของยี่ห้อเคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้งเห็นไหมครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเรา damp ปุ๊บมันจะยึดเกาะตาม body รถเห็นไหมครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นแล้วมาดูการซับเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะ ครับเห็นไหมฮะนะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก white separation เลยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการประกอบนะครับตัวหลังคาเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ